สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 4 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่โครงการพัฒนาสื่อให้คำแนะนำเพื่อป้องกันการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำในผู้ป่วยหลังผ่าตัด กระดูกสะโพกและกระดูกระยางค์ล่าง
ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ อันตรายแค่ไหน ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ หมายถึง ภาวะที่เลือดแข็งตัวภายในหลอดเลือดดำที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือหลายส่วน รวมถึงสิ่งที่หลุดแล้วไปอุดหลอดเลือดดำในปอด โดยภาวะเลือดแข็งตัวที่หลอดเลือดดำที่พบบ่อยที่สุดก็คือ ภาวะเลือดแข็งตัวภายในหลอดเลือดดำส่วนลึก หรือว่า DVT นั่นเองค่ะ สาเหตุของโรคมีดังนี้ 1. กรรมพันธุ์ 2. ไม่มีการเคลื่อนไหวหลังการผ่าตัด การนอนหรือนั่งนานๆ 3. สูบบุหรี่ 4. สูงอายุ 5. โรคมะเร็ง 6. บาดเจ็บไขสันหลัง 7. โรคเลือดข้น 8. ใส่อุปกรณ์ให้อยู่นิ่งหรือเฝือก 9. ภาวะอ้วน และ 10. การตั้งครรภ์และช่วงหลังคลอดค่ะ อาการแสดงของโรค 1. ภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดดำที่ขาจะมีอาการปวด บวม แดง ร้อน ขาบวมกดบุ๋มกดเจ็บที่ขาข้างใดข้างหนึ่ง และอาการภาวะหลอดเลือดดำอุดตันที่ปอดจะมีอาการหายใจเร็ว หอบเหนื่อย หน้ามืด แน่นหน้าอก ใจสั่น เจ็บหน้าอก หมดสติ ไอเป็นเลือด
โดยมีหลักการป้องกันดังต่อไปนี้ 1. การยก 2. การเดิน 3. การยืด 4. การนวด 5. การดื่ม 6. การสวมใส่เสื้อผ้า และ 7. การหายใจอย่างลึก และ 1 ง งดสูบบุหรี่
1. การยก ยกขาสูงกว่าระดับหัวใจ ให้งอหัวเข่าเล็กน้อย โดยใช้หมอนรองขาส่วนปลายที่ได้รับบาดเจ็บ ทำวันละ 2 ครั้ง ทำให้ความดันหลอดเลือดส่วนปลายลดลง และเพิ่มการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ 2. การเดิน การเดินเพิ่มการไหลเวียนของเลือดกลับสู่หัวใจ และเพิ่มการหดตึงตัวของกล้ามเนื้อน่อง 3. การยืดบริหารเท้า ยืดขยับปลายเท้าบริหารเท้าและข้อเท้าวันละ 2 ครั้ง การบริหารเท้าและข้อเท้าใช้หลักการเคลื่อนไหวของข้อเท้าและกำลังข้อเท้า ช่วยทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและตึงตัวมากขึ้น ไม่เกิดการหยุดนิ่งของเลือดดำ และกระตุ้นการไหลเวียนเลือดดำเข้าสู่หัวใจ การออกกำลังกายระยะหลังผ่าตัด หมายเหตุ ในกรณีที่ผู้ป่วยหลังผ่าตัดไม่สามารถออกกำลังกายได้ อาจใช้วิธีป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน โดยการใส่เครื่องบีบเค้นด้วยลมเป็นระยะหรือ IPC ซึ่งเป็นการรักษาที่อยู่ภายใต้คำสั่งของแพทย์ การออกกำลังกายกรณีใส่เฝือกหรือเฝือกครึ่งซีกและพันด้วยผ้ายืด ท่าที่ 1 ขยับนิ้วเท้าขึ้นลง ขยับนิ้วเท้าขึ้นลงนาน 1 นาที ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 2 เลื่อนเท้าขึ้นลงบนเตียง ท่านอน ขาทั้งสองวางราบ งอเข่าข้างที่ใส่เฝือกขึ้นค้างไว้ 5 วินาที สลับงอเข่าอีกข้างที่ไม่ได้ใส่เฝือก ทำข้างละ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ยกขาข้างที่ใส่เฝือกค้าง ยกขาขึ้นเหนือพื้นประมาณ 10 เซนติเมตร ค้างไว้ 10 วินาที หรือจนรู้สึกเหนื่อย ทำซ้ำจนครบข้างละ 10 ครั้ง ท่าที่ 4 กรณีลุกขึ้นยืนได้ ให้ใช้มือจับเก้าอี้ กางขาเข้าออก ใช้มือจับเก้าอี้หรือสิ่งยึดเกาะที่มั่นคง กางขาเข้าออก 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
การออกกำลังกายกรณีไม่ได้ใส่เฝือกถึงข้อเท้าและไม่มีข้อห้ามในการเคลื่อนไหวข้อเท้า ท่าที่ 1 กระดกข้อเท้าขึ้นลง ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหรือท่านั่ง จากนั้นกระดกข้อเท้าขึ้นลงข้างละ 15 ครั้ง ต่อนาที นาน 5 นาที ท่าที่ 2 หมุนข้อเท้าเป็นวงกลม ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหรือท่านั่ง จากนั้นหมุนข้อเท้าเป็นวงกลม 15 ครั้งต่อนาที ทำข้างละ 5 นาที ทำเสร็จสลับข้าง ท่าที่ 3 เลื่อนเท้าขึ้นลงบนเตียง นอนราบวางขาทั้งสองข้างไว้กับพื้น จากนั้นยกเข่าข้างหนึ่งขึ้นเล็กน้อย ค้างไว้ 5 วินาที สลับข้าง ทำข้างละ 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ในกรณีที่ลงน้ำหนักเท้าที่ผ่าตัดได้ เขย่งปลายเท้าขึ้น ยืนใช้มือจับเก้าอี้หรือโต๊ะให้มั่นคง จากนั้นเขย่งปลายเท้าขึ้น ทำวันละ 10 ครั้ง 1-2 รอบต่อวัน ไม่อยู่ท่าเดิมนาน เช่น นั่งหรือยืนนานๆ ควรลุกเดินและขยับตัวทุก 1-2 ชั่วโมง จะช่วยส่งเสริมการไหลเวียนเลือด กรณีผู้ป่วยไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง ให้ผู้ดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยออกกำลังกาย กรณีใส่เครื่องมือยึดตรึงภายนอก ท่าที่ 1 ยืดเหยียดเท้า นอนเหยียดเข่าให้ตรง คล้องผ้าขนหนูรอบเท้า แล้วดึงปลายเท้าเข้าหาตัวค้างไว้ 30 วินาที ท่าที่ 2 ยกขาค้าง เหยียดเข่าให้ตรงแล้วยกเท้าและต้นขาขึ้น ค้างไว้ 5 วินาที ท่าที่ 3 กระดกข้อเท้าขึ้นลง ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหรือนั่ง กระดกข้อเท้าขึ้นลง โดยทำข้างละ 15 ครั้งต่อนาที ทำข้างละ 5 นาที การนวดกดจุด เท้าที่ไม่ได้ใส่เฝือกและไม่ได้ยึดตรึง นวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า 30 นาที วันละ 1 ครั้ง นวดด้วยมือและไม้กดจุดบริเวณขาทุกส่วน ฝ่าเท้า น่อง หน้าแข้ง โดยใช้เทคนิคการหมุน บิด ปั่น กด บีบ คลึงลึก ลงน้ำหนักตามแนวยาวตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงเข่า การนวดช่วยกระตุ้นการหดรัดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อ เพิ่มความดันในหลอดเลือดดำ และเพิ่มการไหลเวียนภายในหลอดเลือดดำ การดื่มน้ำ ผู้ป่วยควรดื่มน้ำมากกว่าวันละ 3 ลิตร ซึ่งการดื่มน้ำมากกว่า 3 ลิตรนะคะ ก็ทำให้ลดความหนืดของเลือดได้ และนอกจากนี้การดื่มน้ำ 3 ลิตร ก็ยังเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ด้วย การสวมใส่เสื้อผ้า ผู้ป่วยควรใส่เสื้อผ้าที่หลวมไม่รัดแน่นจนเกินไป การใส่เสื้อผ้าที่แน่นจะทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่ดี และก็เกิดลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดดำได้นะคะ การหายใจอย่างลึก การหายใจอย่างลึกส่งผลให้เลือดดำจากขาระบายเข้าสู่ช่องท้องและทรวงอกตลอดเวลา วิธีการก็คือ อันดับแรกเอามือวางไว้ที่หน้าอกและท้อง หายใจเข้าทางจมูกนับ 1 ถึง 10 จากนั้นหายใจออกทางปากนับ 1 ถึง 10 เช่นกันค่ะ สามารถทำ 5 ครั้งต่อรอบ วันละ 3-4 ครั้งได้ การสูบบุหรี่ ควรงดสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ และทำให้เลือดแข็งตัวได้ง่ายยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงควรงดสูบบุหรี่